I went on a backpacking trip to Thailand and never went home again. Here is part two of my story. So I'm on this Beach Travelers trip.
สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกคน วันนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่มาเที่ยวไทยแค่ 36 วัน แล้วตอนนี้เธออยู่ที่นี่มา 14 ปีแล้ว มีสามี มีลูกสองคน และบอกเลยว่าไม่มีทางกลับแคนาดาอีกแล้ว เรื่องมันเริ่มต้นเมื่อปี 2012 เกือบ 14 ปีที่แล้ว นิกกี้สาวชาวแคนาดาที่เพิ่งจบมหาวิทยาลัยกำลังมีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีนัก ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดี ชีวิตมันงงๆ แบบที่หลายคนเคยเจอ คุณรู้ไหมครับ บางทีเราก็ต้องการหนี หนีจากสิ่งที่เราคุ้นเคย หนีจากสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ หนีจากกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่รัดตัวเรา นิกกี้ก็เลยตัดสินใจจองตั๋วไปไทยแลนด์ ทำไมถึงเป็นไทยล่ะ เธอบอกว่า ฉันต้องการสิ่งที่ต่างจากบ้านเกิดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่มีหิมะ ไม่มีกฎเกณฑ์มากมาย มีแต่ทะเลสวยๆ เธอแค่อยากมาเดินเล่นสัก2-3วัน บางทีอาจจะได้ค้นพบตัวเอง หรือรู้ว่าจะทำอะไรต่อดี เธอเลือกจองทัวร์กับบริษัทที่ชื่อว่า Beach Travelers ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเธอเลยก็ว่าได้ ทัวร์นี้ยาว 36 วัน จะพาเที่ยวทั่วประเทศไทย มีไกด์ทัวร์สองคนคอยดูแล สอนวัฒนธรรมไทย สอนมารยาทต่างๆ ที่ควรจะรู้ เพราะคุณก็รู้ว่าประเทศไทยเรามีข้อควรระวังเยอะนะ มีสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำมากมาย นิกกี้กับลูกพี่ลูกน้องของเธอ มาถึงกรุงเทพ แล้วเธอบอกว่า โอ้พระเจ้ามันครอบงำมาก ใครที่เคยมากรุงเทพครั้งแรกก็คงเข้าใจนะครับ มันคือความวุ่นวาย ความคึกคัก ความร้อน กลิ่น เสียง สีสัน ทุกอย่างมันล้นออกมาทีเดียววันรุ่งขึ้นเธอไปพบไกด์ทัวร์สองคน คนหนึ่งมาจากแคนาดาเหมือนกัน อีกคนหนึ่งชื่อว่าอเล็กซ์ ชาวไทยแท้ๆ และนี่แหละครับ คนที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ทริป 36 วันนั้นมันยอดเยี่ยมมาก พวกเขาไป full moon party ไปทะเลสาบ ไปชายหาดสวยๆ มากมาย นิกกี้เริ่มรู้สึกว่าเธอกำลังตกหลุมรักประเทศนี้ แต่มันไม่ใช่แค่รักธรรมดานะครับ มันคือความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้น เธอบอกว่า ความรู้สึกที่ฉันมีต่อประเทศไทยนั้น แรงกล้าที่สุดเท่าที่ฉันเคยรู้สึกในชีวิต แค่อยู่ที่นี่เพียงแค่1เดือน แต่การคิดจะออกไปจากที่นี่ มันทำให้เธอรู้สึกป่วย รู้สึกปวดท้อง การคิดจะไม่กลับมาไทยอีกแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลย ตอนนี้เริ่มมี 3 ปัจจัยที่กำลังดึงเธอไว้ที่ประเทศไทย 1 คือประเทศไทยเอง 2 คือ Beach Travelers งานไกด์ทัวร์ที่ดูเหมือนจะสนุกมาก และ 3 คือ Alex ตลอดการเดินทาง 36 วันนั้น บางอย่างระหว่างนิกกี้กับอเล็กซ์เริ่มเปลี่ยนไป จากเพื่อนธรรมดา กลายเป็นมีบางอย่างมากกว่านั้น เธอบอกว่าอเล็กซ์เป็นคนตรงกันข้ามกับเธอเลย เขาเป็นคนชิลที่สุดที่เธอเคยเจอ เกิดและโตบนชายหาด แทบจะไม่ใส่รองเท้า ชอบเล่นฟริสบี้ ตลก ฉลาด ทำให้เธอหัวเราะได้ตลอดเวลา นิกกี้เริ่มเดินทางออกจากไทย ไปทางเหนือ จะข้ามไปลาว แล้วก่อนที่เธอจะขึ้นเรือช้าไปลาว เธอตัดสินใจทำบางอย่างที่บ้าบอ เธอส่งอีเมลไปสมัครงานไกด์ทัวร์กับ Beach Travelers อย่างลับๆ แล้วก็กระโดดขึ้นเรือไปลาวต่อ ระหว่างที่เธออยู่ลาวและกำพูชา เธอมีสัมภาษณ์งานกับ Beach Travelers 2-3 ครั้งผ่านทางอินเทอร์เน็ต มันดูเหมือนจะเป็นไปได้ดี แต่ยังไม่ได้รับคำตอบอะไร พวกเขาเหลือเวลาอีก 2 สัปดาห์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เธอก็เลยตัดสินใจกลับไปไทย กลับไปหาดไร่เล สถานที่โปรดของเธอในโลก แล้วไปหาอเล็กซ์ด้วย พวกเขาใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ถึงเวลาที่ต้องบอกลาแล้ว ต้องไปขึ้นเครื่องบินกลับแคนาดา และนี่แหละครับ จังหวะที่เปลี่ยนชีวิต ก่อนที่จะขึ้นเครื่อง ผมหมายถึงก่อนขึ้นเครื่องจริง ๆ นะ เธอได้รับอีเมลว่าคุณได้งาน แต่เธอก็ยังขึ้นเครื่องไปอังกฤษอยู่ดี เพื่อไปเยี่ยมครอบครัวและใช้เวลาคิดต่อ คิดว่าจะทำอะไรต่อดี จะกลับบ้านตามแผนเดิมดีไหม หรือจะบินไปทิศทางตรงกันข้ามกับบ้าน กลับไปไทยแลนด์ เธอเลือกฟังเสียงหัวใจ เธอกลับมากรุงเทพ เริ่มต้นงานกับ Beach Travelers และมันก็เกินกว่าฝันของเธออีกนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับอเล็กซ์ด้วยนั้น มันเกินกว่าที่เธอจะฝันไว้ เธอไม่เคยคิดเลยว่า ความสนุกสนานเล็กๆ น้อยๆที่มีต่อกัน จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ นิกกี้กับอเล็กใช้เวลาหลายปีต่อมานำทัวร์ด้วยกัน 20-30 กรุ๊ปต่อปีเลยทีเดียว เกือบทุกเดือน พวกเขาย้ายเข้าอยู่ด้วยกันทันที ใช้เวลา 24 ชั่วโมงต่อวัน และมีความสุขมาก ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับ มันมีเรื่องต้องปรับตัวเยอะ ความสัมพันธ์ข้ามความวัฒนธรรมมันมีอะไรให้นำทางเยอะ แต่พวกเขามีความสุขเสมอตลอดมา หลังจากเลิกงานกับ Beach Travelers พวกเขาย้ายขึ้นไปเชียงใหม่ แล้วย้ายกลับกรุงเทพ แล้วก็กลับมาเชียงใหม่อีกครั้ง ซึ่งเป็นที่ที่พวกเขาตัดสินใจตั้งรกรากจริงจัง ปี 2012 หรือ 13 เนี่ย อเล็กเริ่มขอเธอแต่งงานเกือบทุกวันเลย แต่ในปี 2017 เธอถึงตอบตั้งใจ ปี 2019 พวกเขามีงานแต่งงานที่สวยงามบนชายหาด ที่หาดไร่เล สถานที่โปรดของทั้งคู่ ปี 2020 ลูกสาวเกิด ปี 2022 ลูกชายเกิด และตอนนี้พวกเขาใช้ชีวิตที่น่าอัศจรรย์ที่เชียงใหม่ กับลูกสองคนที่น่ารักเหลือเกิน พวกเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับนิกกี้กับอเล็กซ์ และชีวิตมันดีมาก นิกกี้บอกว่าถ้าจะให้บทเรียนจากเรื่องนี้ มันก็คือทำตามหัวใจ แม้ว่ามันจะดูไม่สมเหตุสมผล แม้ว่ามันจะขัดกับสามัญสำนึก เพราะถ้าคุณทำ คุณอาจจะไปถึงจุดที่คุณควรจะอยู่ตั้งแต่แรกก็ได้ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันบอกอะไรเราเยอะมากนะครับ มันบอกว่าทำไมคนต่างชาติถึงรักประเทศไทย มันไม่ใช่แค่เรื่องทะเลสวย อาหารอร่อย หรือค่าครองชีพถูกนะ มันคือความรู้สึกว่าที่นี่คือบ้าน แม้คุณจะไม่ได้เกิดที่นี่ก็ตาม มันคือผู้คนที่อบอุ่น วัฒนธรรมที่แตกต่าง การใช้ชีวิตที่ชิลๆ และบางทีมันก็เป็นเพราะคนคนหนึ่งที่ทำให้คุณอยากอยู่ อยากสร้างครอบครัว อยากมีชีวิตใหม่ที่นี่ และที่สำคัญที่สุดก็คือ คนไทยเรายินดีต้อนรับ เรารับเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ไม่ว่าเขาจะมาจากไหน นั่นแหละครับ คือเสน่ห์ของเมืองไทย แผ่นดินแห่งรอยยิ้ม แผ่นดินที่กลายเป็นบ้านของคนจากทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณที่ฟังนะครับ และจำไว้เสมอว่า บางทีการทำตามหัวใจ แม้ว่ามันจะดูไม่สมเหตุสมผล มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำได้ สวัสดีครับ
On Thailand. Why? Because I wanted something as different as humanly possible from where I come from in Canada. I was looking for no snow. I was looking for no <laughs> rules. I was looking for spectacular beaches. Basically, I just wanted to bum around for a few months and maybe find myself or figure out what was next. So I started in Thailand and I decided to book a trip with a company called Beach Travelers, big part of this story, and start my journeys there. So I would go on a 36-day tour through Thailand with a couple of tour guides. They would help me learn the ins and outs of a way different culture than my own, the do's and don'ts of Thailand, which there are many, and then I would continue on my travels. So my cousin and I arrive in Bangkok, and we are completely overwhelmed by Bangkok because it is very overwhelming when you first arrive. And the next day we were set to meet our tour guides. We go to meet them. There are two really nice guys, one from Canada, the other one from Thailand, and his name is Alex. He also is a pretty big part of the story. We go on the first 36-day trip, and it was an awesome trip. I was traveling with a bunch of new friends. We went to the full moon party. We went to the lake. We are experiencing all of these incredible beaches, and I am just falling so in love with this country. And the trip is about to be finished. It's coming to a conclusion, and I'm trying to decide what I'm going to do next. And this is when things started to shift a little bit. Going to continue in a part two.